วันนี้อากาศเย็นสดชื่น ไม่มีฝนตก อากาศเย็นร่มรื่นดีครับ ถ่ายภาพต้นลำไย ลำไยปีนี้ลูก ความจริงออกมาครั้งแรกก็ลูกดกอยู่ แต่ว่ากระรอกมันเยอะ ปีนี้ปลูกลำไยให้กระรอกกินหมดเลย เหลือไว้ให้นิดเดียว ข้างบนหมดแล้ว กระรอกกินหมดแล้ว ไม่เหลือเลย เหลือไว้ให้นิดเดียว ปีนี้มีกระรอกเยอะครับ เราเดินไปให้อาหารปลากันดีกว่าครับ เรามาชมธรรมชาติที่บ้านเล็กนะครับ บ้านเล็กอยู่บนเนิน วิวสวยมากครับ เราให้ไปให้อาหารปลากันนะครับ ให้อาหารปลานะครับ ปลาเยอะแยะเลย มีปลาหลายชนิด ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ แย่งอาหารกันใหญ่เลย แย่งกินอาหารกัน ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวมากมายหลายสี โอ้ย ติดตามมาด้วย สุนัขชื่อว่าอีก๋อย อีก๋อยมาจากอมก๋อย มาจากเชียงใหม่ ตัวใหญ่มากเลย มาแย่งอาหารปลากิน กุ๊บกับ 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 ก๋อย ก๋อย สวัสดีครับ ตกใจหมด นึกว่าหมี มาแย่งอาหารปลากินแล้ว ปลาก็กินอาหารดี สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก๋อยตกใจหมด มาแย่งอาหารปลากิน ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าหมีนี่ โอ้ ตัวเท่าหมีควาย ก๋อย ก๋อยคงจะหิวมากเลยครับ